ค่ะและอีกหนึ่งเวทีที่เราจะไปติดตามกับบรรยากาศสดๆนะคะก็คือเวทีหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดชัยภูมิค่ะซึ่งตอนนี้กำลังปราศัยกันอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิค่ะเราไปติดตามบรรยากาศบนเวทีกับคุณสรัญชนาศรีเชียงสาค่ะ
ค่ะวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้ก็จะถือว่าเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสาน ในวันนี้ที่นำโดยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ นอกจากจะชี้แจงนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยแล้ว ยังได้มีการแนะนำวิธีการลงคะแนนที่ถูกต้องด้วย เนื่องจากโลโก้ของพรรคเพื่อไทยในบัตรลงคะแนนเสียงนั้นมีขนาดเล็กกว่าพรรคการเมืองอื่นๆ ดังนั้นจึงต้องมีการชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนเพราะเกรงว่าประชาชนจะเกิดความสับสนค่ะ เนื่องจากว่าหากเกิดว่าประชาชนเกิดความสับสนก็จะกลายเป็นบัตรเสียรวมถึงส่งผลต่อคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็จะเป็นการเปิดเวทีปราศัยเป็นเวทีสุดท้ายค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิของพรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อช่วยนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยวิรัตนะ ผู้สมัครสสเขต1ของจังหวัดชัยภูมิหาเสียงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ อันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทยค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแกนนำพรรคเพื่อไทยอีกหลายคนมาร่วมขึ้นเวทีค่ะ อาทินายสนอเทียนทอง นายพายัพชินวัตรประธานภาคอีสาน และขณะนี้นะคะ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้ขึ้นเวทีปราศัยพบปะกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปติดตามบรรยากาศสดๆบนเวทีการปราศัยของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ
ข้างซ้ายนะคะ เพราะอยากจะไปสัมผัสกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยค่ะ เห็นหรือยังคะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะวันนี้ตื้นตันใจจนพูดไม่ออกแล้วค่ะ ขอเสียงตบมือให้ดังภาคภูมิใจไปถึงคนที่ดูไบค่ะ ให้คนที่ดูไบรู้ว่าวันนี้น้องสาวคนเล็กจะขอมาสานต่อและรับใช้พ่อแม่พี่ น้องแทนค่ะ ได้ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้นะคะ ปูมาเรียนว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการที่จะขออาจขันอาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาปากท้องและปัญหารายได้ของพ่อแม่พี่น้องดีไหมคะ จะอนุญาตไหมคะ เพราะวันนี้ทราบว่าจะข้าวของนั้นแพงมากเลยใช่ไหมคะ ราคาไข่ก็แพงใช่ไหม เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่แพงหมดใช่ไหมคะเนื้อวัวด้วย ใช่ไหมคะ แต่ข้าวสารราคาถูกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสมัยนายกทักษิณยังทำอยู่พ่อแม่พี่น้องคงไม่ลำบากเหมือนวันนี้ใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะพรรคเพื่อไทยอาสามาทำงานนี้ค่ะ ไม่ทราบว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยต่างๆนั้นพ่อแม่พี่น้องถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรเอาไหมคะ เป็นบัตรเครดิตการ์ดที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบและสามารถนำไปใช้ซื้อปัจจัยการผลิตอย่างสมภาคภูมิใช่ไหมคะ แล้วจะให้พรรคเพื่อไทยนำระบบรับจำนำข้าวกลับมาไหมคะ เอาไหมคะ ข้าวหอมมะลิที่ราคาเท่าไหร่คะ 20,000 ข้าวเปลือกเจ้าที่เท่าไหร่ 15,000 บาทใช่ไหมคะ และยังมีในเรื่องของนโยบายที่เป็นนโยบายเก่าที่เคยประสบความสำเร็จในสมัยไทยรักไทยสานต่อกลับขึ้นมาดีไหมคะ30 บาทที่รักษาได้ทุกโรคจริงๆเอาไหมคะ โอท็อปล่ะคะ SML ล่ะคะ กองทุนหมู่บ้านล่ะคะ แล้วทราบหรือยังว่าจะเพิ่มจาก1 ล้านเป็น2 ล้านบาท แล้วยังมีคนบอกว่าเบี้ยอสมจะยกเลิกกลับมากราบเรียนพี่น้องว่าไม่จริงค่ะ เบี้ยผู้สูงอายุก็ไม่จริงค่ะมีแต่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ตกใจไหมคะ แล้ววันนี้นะคะปูมีนโยบายสำหรับสตรีมาฝากขอเสียงผู้หญิงหน่อยค่ะ ให้รู้ว่าผู้หญิงจังหวัดชัยภูมินั้นมีพลังมากมายแค่ไหนขออีกทีค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะเรียนว่าผู้หญิงนอกจากจะทำงานบ้านแล้วยังหาเงินเก่งเก็บเงินเก่งให้คุณพี่ผู้ชายด้วยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายสำหรับบทบาทสตรีเป็นงบประมาณที่เราจะใช้นำมาพัฒนาบทบาทของผู้หญิงไทยในการพัฒนาคุณภาพฝีมือแรงงานให้ดีและสูงขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีไหมคะ เป็นงบประมาณเฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านบาทค่ะ ถูกใจไหมคะ แล้วค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทเอาไหมคะ แล้วสำหรับน้องๆที่จบปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 บาทดีไหมคะ และยังมีกองทุนตั้งตัวได้ซึ่งเป็นกองทุนที่เราวางอนาคตสำหรับลูกหลานของท่านในกรณีที่จบการศึกษาแล้วอยากเป็นเจ้าของกิจการค่ะพรรคเพื่อไทยมีงบประมาณในการให้เงินลงทุนสำหรับเถ้าแก่น้อยมหาวิทยาลัยละ 1,000 ล้านบาทค่ะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจนะคะวันนี้มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เรียนว่านอกจากรายได้จะไม่เพิ่มแล้วเท่าที่ทราบหนี้สินโตขึ้นจริงหรือเปล่าคะ ใครมีหนี้บ้าง โอ้ อย่างนี้ทำไงดีคะพ่อแม่พี่น้อง ยกหนี้เหรอ ขอต่ำกว่า500,000พักหนี้ไป3 ปีค่ะ แล้วพ่อแม่พี่น้องคะ ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกเลยใช่ไหมคะ เรามีนโยบายในการเชื่อม 25 แม่ลุ่มแม่น้ำมายังแม่น้ำชีดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องจะได้มีน้ำใช้และสามารถทำนาได้ปีละมากกว่า1 ครั้งไงคะพอใจไหมคะ ถูกใจไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะ ถูกใจถ้าถูกใจขอผู้ที่จะไปเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองเพื่อที่จะเข้าใจปัญหาและไปต่อสู้ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องในสภาได้ไหมคะ ขอฝากนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยวิรัตนะค่ะ ผู้ที่ทำงานทุ่มเทให้กับพรรคเพื่อไทยไม่เคยทิ้งพรรคเพื่อไทยและยังเป็นฝีปากคารมในสภาด้วยค่ะ ขอฝากหมอวสิทธิ์
ค่ะนี่ก็เป็นการชี้แจงนโยบายต่างๆของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะที่ได้ย้ำถึงนโยบายต่างๆที่แกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนก็ได้พูดไปแล้วซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เองก็ได้เน้นย้ำนโยบายสำหรับผู้หญิงค่ะนั่นก็คือการสนับสนุนกองทุนหมู่บ้านกองทุนสำหรับสตรีค่ะกองทุนจังหวัดละ100 ล้านบาทค่ะเพื่อให้ผู้หญิงได้ฝึกอาชีพและพัฒนาฝีมือค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังได้อ้อนขอคะแนนจากชาวชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิค่ะโดยขอให้เทหมดใจเลือกพรรคเพื่อไทยให้ได้เป็นรัฐบาลโดยเลือกสสพรรคเพื่อไทยยกทั้งจังหวัดค่ะส่วนบรรยากาศการปราศัยขณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีประชาชนเกือบหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะมาร่วมฟังการปราศัยซึ่งทั้งพื้นที่บริเวณสนามกีฬาเองหรือว่าอัฒจันทร์ทั้งสองฝากฝั่งนะคะก็เต็มไปด้วยมวลชนที่มาฟังการปราศัยค่ะและในวันนี้นะคะหลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปราศัยเสร็จสิ้นก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในทันทีค่ะเนื่องจากในวันพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนนานาชาติฮาโรของเด็กชายสุภเสก อมรฉัตรค่ะหรือน้องไปบุตรชายของคุณยิ่งลักษณ์นั่นเองเนื่องจากว่าได้รางวัลนักเรียนดีเด่นถึง2รางวัลด้วยกันค่ะหลังจากนั้นในช่วงบ่ายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่จะไปโรงเรียนร่วมกิจกรรมกับน้องไปแล้วก็จะเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์กลับมาที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อช่วยผู้สมัครปราศัยหาเสียงต่อในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ค่ะ